สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ Google Sheet เป็นเหมือนฐานข้อมูลสำหรับเว็บแอปแบบง่าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะ Google Sheets ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันจะเอามาทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ๆ ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญๆดูว่ามีวิธีไหน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเพื่อใครกำลังมองหาทางลัดจัดการข้อมูลบนเว็บแบบไม่ซับซ้อนเนอะ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าจะทำพวก prototype หรือเว็บแอปเล็ก ๆ ที่ไม่ได้ต้องการฐานข้อมูลจริงจังอะไรมากนัก ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่สะดวกดีค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วิธีแรกที่ดูจากข้อมูลแล้วเหมือนจะตรงไปตรงมาสุด ก็คือใช้ Google Apps Script หรือ GAS
อ๋อค่ะ ตัว GAS นี่คือมันมากับ Google Workspace อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
วิธีนี้หลักการคือโค้ดทั้งฝั่ง Back End ที่จัดการข้อมูลในชีตกับ Front End ที่เป็นหน้าเว็บง่ายๆ เนี่ย มันจะเขียนรวมกันใน Script Editor ที่ติดมากับตัวชีตเลยค่ะ
อ๋อ คือผูกกันไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วเวลา deploy ก็กดจากในชีตนี่แหละ มันก็จะสร้างเป็นเว็บแอปให้เราเลย ไม่ต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์ข้างนอกมาลง
ขั้นตอนคร่าวๆ ก็คือเตรียมชีตใส่ header คอลัมน์ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเขียนสคริปต์ในเมนู extensions Apps Script ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขียนโค้ดจัดการข้อมูล เขียนโค้ดหน้าเว็บ HTML CSS JavaScript นิดหน่อย แล้วก็กด deploy
ฟังดูง่ายจังเลยครับ
ค่ะ จุดเด่นคือความง่าย ความเร็วในการเริ่มเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะ คือทุกครั้งที่เราแก้โค้ด ไม่ว่าจะแก้โค้ด .gs หรือแก้ไฟล์ HTML
ต้อง deploy ใหม่หมด
ใช่ค่ะ ต้องกด deploy ใหม่เลือกเป็น new version ทุกครั้ง ไม่งั้นที่แก้ไปมันจะยังไม่ทำงาน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็อาจจะจุกจิกนิดหน่อยตรงนี้
ค่ะ แล้วก็ต้องมีการกด authorize ให้สิทธิ์สคริปต์เข้าถึงข้อมูลชีตของเราด้วย ครั้งแรกอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงที่มันขึ้นว่า unsafe แต่ก็ต้องกดเข้าไปให้สิทธิ์ค่ะ
ครับครับ โอเค งั้นมาดูวิธีที่ 2 กันบ้าง อันนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยืดหยุ่นกว่า คือใช้ Google Sheets API โดยตรงเลย
อะไรก็ได้ที่ถนัด Node.js Python PHP อะไรก็ว่าไป
แล้วให้ Backend เนี่ยคุยกับชีตผ่าน API อีกที
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการจะคุยผ่าน API ได้เนี่ย เราต้องไปตั้งค่าฝั่ง Google Cloud Console ก่อน
อ๋อ ต้องไปยุ่งกับ Google Cloud ด้วย
ค่ะ ไปเปิดใช้งาน Google Sheets API แล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า Service Account ขึ้นมา
Service Account นี่เหมือนเป็นบัญชีหุ่นยนต์ให้แอปเราเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราจะได้ไฟล์ JSON key มา ซึ่งไฟล์นี้สำคัญมาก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 
สำคัญแบบห้ามหลุดเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ห้ามเผลอเอาขึ้น Git สาธารณะเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะมันเหมือนกุญแจเข้าถึงชีตของเราเลย แล้วก็ต้องเอาอีเมลของ Service Account เนี่ยไปกดแชร์ในชีตของเราให้สิทธิ์ Editor ด้วย
โห มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอได้คีย์มาแล้วฝั่ง Backend ก็เขียนโค้ดเรียกใช้ API ตามปกติเลยค่ะ ใช้ไลบรารีของ Google ช่วยก็ได้ มีทั้งอ่านข้อมูล get เขียนข้อมูล append
ส่วน Front End ก็ทำเว็บสวยๆของเราไปตามปกติ แล้วก็แค่เรียก API ที่ Back End เราสร้างไว้
ใช่ค่ะ ทีนี้พอ deploy ก็ต้อง deploy ทั้ง backend และ front end ไปไว้บน hosting ที่เราเลือกเอง เช่น พวก Heroku Vercel หรือ Cloud อื่น ๆ แล้วก็ต้องหาวิธีเก็บไฟล์ JSON key หรือค่าในนั้นให้ปลอดภัยบน hosting ด้วยค่ะ
ครับผม ดูมีอิสระกว่าเยอะ แต่ก็แลกมากับความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญเลย การเอาชีตมาใช้แทนฐานข้อมูลแบบนี้เนี่ย มันมีข้อจำกัดอะไรที่เราต้องรู้ไว้บ้างครับ
ข้อจำกัดหลักๆ เลยนะคะ เรื่องแรกคือ performance หรือประสิทธิภาพค่ะ
อืม
ถ้าข้อมูลเยอะมากๆ ระดับเป็นแสนแสนๆแถว หรือมีคนเข้ามาใช้งานพร้อมกันเยอะๆ เขียนข้อมูลถี่ๆ ตลอดเวลา อันนี้ชีตอาจจะไม่ไหวค่ะ อาจจะช้าหรือมีปัญหาได้ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับงานหนักขนาดนั้น
ครับ ผมเข้าใจได้
อีกเรื่องคือมันไม่ใช่ relational database แบบ SQL นะคะ
อ๋อ หมายถึงพวกเชื่อมตาราง foreign key อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ Sheet มันทำไม่ได้โดยธรรมชาติ ถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างข้อมูล เราต้องเขียนโค้ดจัดการเองทั้งหมด ซึ่งถ้าซับซ้อนมากๆ ก็จะยุ่งยากค่ะ
แล้วก็มีเรื่องโควต้า API ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ Google เขาจำกัดปริมาณการเรียกใช้ API ต่อวันต่อนาที ถ้าใช้งานหนักๆ ก็อาจจะชนโควต้าได้ ต้องคอยเช็คใน Google Cloud Console
สุดท้ายก็เรื่องความปลอดภัยเนาะ
ครับ
วิธีแรกก็ขึ้นกับการตั้งค่าตอน deploy วิธีที่ 2 ก็ขึ้นกับว่าเราเก็บคีย์ปลอดภัยแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ
พอเห็นภาพรวมข้อดี ข้อเสีย ข้อจำกัดแล้ว ถ้าต้องเลือกนี่ควรจะมองยังไงดีครับว่าแบบไหนเหมาะกับเรา
ถ้าอยากได้อะไรง่ายๆ เร็วๆ ค่ะทำ prototype หรือเครื่องมือใช้ในองค์กรเล็กๆ ที่ไม่ได้ต้องการหน้าตาสวยงาม หรือฟีเจอร์ซับซ้อนมากนัก แบบแรกคือใช้ GS น่าจะเหมาะสุดค่ะ เริ่มต้นได้เร็วกว่าเยอะ
ครับ
แต่ถ้าต้องการความยืดหยุ่นสูง อยากออกแบบ UI UX เองเต็มที่ใช้เฟรมเวิร์กที่ถนัดอยู่แล้ว หรือคาดว่าข้อมูลอาจจะเยอะและซับซ้อนขึ้นในอนาคต การลงทุนตั้งค่าใช้ API กับเฟรมเวิร์กภายนอก แม้จะยุ่งยากตอนแรก แต่ก็จะให้ความสามารถที่มากกว่าในระยะยาวค่ะ
สรุปก็คือ Google Sheets เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับการเก็บข้อมูลเว็บแอปง่ายๆ มี 2 ทางหลักๆ คือ GS ที่ง่ายเร็ว กับ API ที่ยืดหยุ่นกว่า แต่ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดมันด้วย ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความซับซ้อน โควตา
ใช่เลยค่ะ และคำถามที่อยากจะชวนให้คิดต่อก็คือ พอเรารู้แล้วว่ามันเชื่อมต่อกันได้แบบนี้เนี่ย นอกจากการทำแค่ฟอร์มรับข้อมูล แสดงข้อมูลพื้นฐานแล้ว เราจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นได้อีกบ้าง
อืม น่าคิดครับ
อาจจะเป็นแดชบอร์ดง่ายๆ ที่ดึงข้อมูลจากชีตมาโชว์แบบเกือบเรียลไทม์หรือเปล่า หรือเป็นเครื่องมือทำงานร่วมกันเฉพาะทางเล็กๆ ที่ใช้ประโยชน์จากความง่ายของชีตแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่มันมี จะพลิกแพลงให้งานมันให้คุ้มค่าที่สุดในบริบทของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่แต่ละคนลองเอาไปคิดต่อดูค่ะ